สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งทำการโคจรยกย้ายในระยะเวลาใกล้เคียงกัน นั่นก็คือดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดาวพระราหูนั้นทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นะคะ ส่วนดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการยกเข้าสู่ราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า ค่ะ อิทธิพลของสองดาวใหญ่ที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะคะ และสมัยก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งว่า ดาวใหญ่ในตำราโหราศาสตร์ ที่เราจะเน้นพิจารณาเป็นหลักมีสามดวงด้วยกันนั่นก็คือ ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหู และดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ในเมื่อครั้งนี้สองดาวใหญ่ได้ทำการโคจรยกย้ายใกล้เคียงกันแบบนี้ส่งอิทธิพลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอน เรามาเช็คโดยภาพรวมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้ จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ คุณเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ไม่ต้องกลัวอิทธิพลของดาวพระราหูเลยนะ เพราะดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ การโคจรยกย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษและได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอกับสังคมใหม่ๆ ได้เจอกับผู้คนมากยิ่งขึ้น ได้เจอกับสังคมที่กว้างมากยิ่งขึ้น ได้รู้จักคนหน้าใหม่ๆ ได้มีคนแปลกหน้าได้ connection ใหม่เข้ามาในชีวิตค่ะ ซึ่งคำว่า connection ใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นลูกค้ารายใหม่ก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่ทำธุรกิจที่มีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะ ส่วนชาวกุมท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาคุณอาจจะได้เจอกับเพื่อนกลุ่มใหม่ มีมิตรสหายหน้าใหม่ๆเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุน เกิดกัลยาณมิตรที่ดีกับสังคมวงกว้างมากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่เป็นวัยทำงาน เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับหัวหน้างานใหม่ เจอกับเจ้านายใหม่ เจอกับเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ งานที่ต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากจะส่งผลที่ดีต่อคุณ งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อ ออกหน้ากล้อง งานจับไมค์ งานพิธีกร งานนักแสดง งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงต่างๆนะคะ จะมีความสำเร็จและมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีความพลิกฟื้นมากๆเลย ทั้งด้านการงาน ทั้งด้านการเงินและโชคลาภ ถือว่าเฮงมากๆเลยนะคะถัดมาจากวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือในวันที่ แปด เมษายนค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในราศีมีน มาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เรือนการเงินของคุณ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ถือว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมจะเฮงมากขึ้นเป็น สอง เท่า สาม เท่าเลยก็ว่าได้ได้บุกเบิก ได้ริเริ่ม คุณจะเกิดช่องทางทำเงินใหม่ คุณจะเกิดช่องทางทำงานใหม่ มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสจะอยู่ในจุดนี้ไปอีกหนึ่งปี คุณลองสังเกตตัวเองดูนะว่าในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้บ่อยครั้งมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องทราบว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นเพิ่มความขยัน บุกเบิก ริเริ่ม ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำตอนนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยากจะมีอาชีพเสริม อยากจะมีช่องทางทำเงินเพิ่ม สามารถที่จะริเริ่มได้เลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะกอบโกยเงิน กอบโกยทองได้มามากยิ่งขึ้น แต่ข้อระมัดระวังนิดนึงนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคุณหาเงินมาได้หมั่นเก็บหมั่นออมนะ ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าตัวเองเก็บออมเงินไม่อยู่ ให้ฝากไว้กับคนที่ไว้ใจได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคู่รัก หรือถ้าไม่ได้ไว้ใจใครเลย เอาไปฝากประจำ เอาไปซื้อกองทุนไว้เลยค่ะ เป็นการใช้เงินไปเลยนะคะ เป็นการหักเงินออกจากบัญชีไปเลย ไม่อย่างนั้นมันจะมีเรื่องให้จ่ายจุกจิกเข้ามาค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงที่ดาวใหญ่ๆทำการโคจรยกย้ายใกล้เคียงกันแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่ะ บางคนเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน บางคนเดินทางเพื่อปาเอ่อเพื่อการไปทำงาน พบปะสังสรรค์ผู้คน หรือบางคนอาจจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้นะคะ การเดินทางของคุณในช่วงนี้จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณและครอบครัวค่ะ เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นการเปลี่ยนมุม เปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนความอึดอัด เปลี่ยนจากสถานที่เดิมๆไปสู่สถานที่ใหม่นะคะ ก็จะทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีกุมปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมควรหมั่นเช็คหมั่นตรวจสุขภาพของตัวเองให้ดี ถ้าเจอความผิดปกติใด รีบปรึกษาแพทย์ รีบไปรักษาตัวได้เลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับหมอดี หมอเก่ง มีเกณฑ์ที่จะได้รับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ และไม่พอเท่านั้นเรื่องอาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ครบหลักตามโภชนาการจะดีมากๆเลยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ